สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ จ๊ะ นงผณีโพสต์ถึงใคร โลกนี้สอนให้รู้เรื่องความจริงใจของคน แฟนๆที่ติดตามข่าวยังคงอดรู้สึกเป็นห่วงไม่ได้สำหรับกรณีที่ศิลปินลูกทุ่งสาวชื่อดัง จ๊ะ นงผณี มหาดไทย วัย สามสิบ ปี ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อถึงชีวิตในเมืองหลวง และออกปากว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้านเกิดกับคุณพ่อคุณแม่ในจังหวัดอ่างทอง อีกทั้งล่าสุดบนเฟซบุ๊กของนงผณี มหาดไทยก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เจ้าตัวได้เขียนสเตตัสสั้นๆ ซึ่งมีใจความว่า โลกนี้สอนให้รู้ว่าจริงใจกับใครไป ใช่ว่าเขาจะจริงใจกลับ ก่อนที่จะโพสต์ภาพข้อความเพิ่มเติมลงบน อินสตาแกรม Story ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการให้กำลังใจตัวเอง โดยมีข้อความว่า โอบกอดตัวเองบ่อยๆ โดยเฉพาะในวันที่แย่ มันสำคัญที่สุด ท่ามกลางความฉงนสงสัยของหลายๆคนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวกันแน่ และถึงแม้ว่าจ๊ะ นงผณีจะยังไม่ได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติม ว่าสิ่งที่กำลังประสบพบเจอจนทำให้รู้สึกไม่สบายใจนั้น เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร แต่แฟนๆต่างก็ยังคงพร้อมใจกันเข้ามาคอมเมนต์พูดคุย และเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวอย่างล้นหลามผ่านทุกๆช่องทางบนโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ ยังไงทางทีมงานนักข่าวอินดี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณจ๊ะ นงผณีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ sanook ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ